เอนเตอร์เทนศิลปินภูไทยนำพาทุกท่านมาพบกับหัวหน้าทีมงาน ผู้นำทีมงานหัวหน้ามาร์ควงศิลป์กับซิงเกิลหอยมือพอ
หอยมือพอสร้างลูกสายสิยางนำหอยอีพอ มรดกเจ้าปั้นเจ้าโก ลูกสิขอสืบแนวเอาไว้ สิ่งพอห่วงแหนเสียงลำเสียงแค้นศิลปินผู้ไทยตั้งแต่วงน้อยจนเป็นวงใหญ่ขับขานไปไกลจนคนเลืองลือลำกาตินก่อนสะอ่อนย่อมือให้แฟนจำจือ ผมมา วงศิลป์ มาพงศิลป์สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนนี้ครับผม เลือดศิลปินจากแดนดินถิ่นเผ่าผู้ไทยสืบตำนานเอาไว้หลายปีผ่านไปแฟนยังว่ามวนลำกาลสินกาเต้นก่อนเสียงอ่อนนวลโอเสียงขึ้นสับแค่ลำส่วนแฟนยองว่ามวนบอกเคยลืมลา สืบหอยหักษาสังวาสลำประจำถิ่นคู่เมืองกาฬสินธุ์ให้คู่แผ่นดินอีสานยืนยงผมมาวงศิลป์ทายาทพ่อวีระพงษ์รักด้วยเจตจำนงสร้างสรรค์วงผลงานต่อไป แม่นเสียงบ่ให้แรงใจก็บ่เสื่อมถอยบ่หวานนี่น้อยแต่กับบ่ด้อยอาชีพหมอลำแฟนส่งแรงใจให้มาวงศิลป์ได้เดินห้อยตามได้สมเป็นลูกหมอลำฟ้อนงามงามอยู่บนเวที ชะชะ หลายปีใดได้ยืนถือไม้เที่ยวรองเที่ยวโอหลายปีใดได้ยืนถือไม้เที่ยวรองเที่ยวโอแต่งตัวโกโก้ให้เป็นได้นังซอใจแห่งความออกหน้าเวทีคุณความดีแห่งใจแฟนๆมาซอยเติมแห่งลาความเมตตาที่แฟนมีให้ปานสายทะไหลลำน้ำออกก็ยังแห้งมาต่อก็ขอสู้ต่อไป ขอบคุณแรงใจที่แฟนช่วยกันทั้งโทเป็นบันไดไต่ก่อลองขึ้นเป็นดาวแสงจ้าแฟนคืออีเกิงอยู่ทั้งถึงส่องแสงลงมาเพื่อรัศมีให้ดวงดาราประดับนภาด้วยแส งแวววาว ฝากไว้น้ำเจ้าในเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ศิลปินผู้ไทยออกเดินสายก่อนแฟนทั่วทินช่วยเป็นแรงใจให้ผมบ่าวมาวงศิลป์ศิลปินผู้ไทยก็ไปแฟนคงได้ยินสังวาสลำกาฬสินธุ์จากแดนดินทินไม่ แววา หัวหน้าเป็นเสียงลำลองหัวหน้าเป็นเสียงลำลองสับลงทำนองเสียงกองทุกเดินตุงและเตินกระดุงเตินทุกเดินตุงและเตินกระดุงเตินทุกเดินฝากเสียงลำเดินป้อนแฟนทุกท่านกันบางจอยให้คอยฟังช่วยเติมพลังให้มักได้สู้ถือพอเป็นครูผู้พาก้าวถือพอเป็นคู่ ผู้พา ก้าวเออ ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ครับผมผลงานเพลงห้อยมือพอนะครับจากปลายปากกาอบิ๊กพวงมารินครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่น้องน้ำเนกกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับ มนต์กระต้นงานเพลงครับผมพาพี่น้องไปเด้งดึงเด้งดึง พี่น้องอยู่ภายรอบนอกเฝ้าเข้ามาเด้อ เฮ้อเฮ้อ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเท่ๆจนว่ายังเสนั่นละเก้นจอรอหากบ่เห็นพัดมาพออายมารอไผน้ออยู่ข้างเด้งเด้งขอบคุณครับ เฮ้เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วเอ้ยคู่แล้วคู่แล้วจนใจแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเศร้าเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกอสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออ เอาขอเสียงแดนเซอร์หน่อย โอ้ มือแรกมาห่าวเลยเฮ้เฮ้เฮ้ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแเดจนว่ายังเสนาละแก้มจะรอภาพบ่เห็นพัดมาพออายมารอไอ้น้ออยู่ข้างเด้งเด้งเฮ้เฮ้เฮ้ นัดกันอยู่กลางสไลเดอร์นัดกันอยู่กลางสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่กลางเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วเอ้ยคู่แล้วคู่แล้วจนใจแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเศร้าเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่กลางเด้งดึงตกตะลึงน้องมาจึงเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออ เฮ้เฮ้เอาขอเสียงคนโสดหน่อย โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ วนก็ต้องงานเพลงครับผม เฮ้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  พาพี่น้องไปฟ้อนกันจักหน่อย เฮ้เฮ้ มา เพิ่นเอิ้นอาจารย์แต่บ่มีปริญญาวุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงป สี่ ดีดพิณสามสายคือความสามารถที่มีงานบุญเดือนสี่ผาป่าบ่ได้จ้างวานซุ้มไทยบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพิณเขายุง วอนอาป้าลุงช่วยกันสืบต่อฮีตครองจอพิณสามสายเป็นลายลำเพิ่นลำลองพ่อแม่พี่น้องม่วนกันงานบุญบ้านเฮา บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสุมพอห่างขอยาวลายสุดเสน่ห์ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเส้นปาก ไฟ เฮ้ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้โอ้โอ้เฮาโอ้
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้โอ้โอ้เฮาโอ้
สาวบัดนั้นแหละนั่งอยู่ใต้ห้อง
สาวผู้ใดนั่งอยู่ใต้โห
ได้ยินแล้วจมว่าอยากแต่งงาน
ยินเราจมมาอยากแต่งงาน
อายอยากสิข้านละไปเบิ่งไกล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 ว่าไกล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  เฮ้เฮ้ เอาฮานี่ฟังเด้อล่ะฟังเสียงพินยาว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 แก้มขาวขาวผู้หน้าคือบ้านป่าดงสองทางนอนเราห่างก็เหลืองแก่เต็มหน้าฟังเสียงนกกาแสเสียหัวห้องหน้าให้น้องก็หาดให้นั้นให้นั่นกับพวกสั้นหัวเขาทั้งฟอนเกี่ยวเก่าทั้งเขาหางมีเที่ยวตาพี่สากลเด้อคำกันกำลังเหมือนใดสิกลับไปเอา น้อง เห็นมองท้องฟ้ามืดมนคำราม ก็เริ่มคิดนำเขาดอตากอยู่เต็มนาหากก่อนเด้อถ้าอายแห่บุญผาป่าแล้วสิส่วนใหญ่สากับหมอแคนมาหอบฟอนซอยกัน มา บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสุมพอห่างขอยาวลายสุดสะแนงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสิงบาง ไฟ เฮ้เฮ้เฮ้ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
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 ตั้งแต่กี้บ่ทันผู้งาม
ตั้งแต่กี้บ่ทันผู้งาม
ใหญ่ขึ้นมาแล้วผู้งามได้แม
ใหญ่ขึ้น่มาแล้วมางามได้แน
แม่แท้ๆละพาลูกผู้งาม
่ แม่เท่ๆพาลูกผู้งาม
อาอยากสิถามมีแฟนแล้วบ่ ว่างบ่เนาะจิตใจนี่ว่างบ่บักใจเนี่ย เฮ้เฮ้ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกเสียงปรบมือครับขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับผมมาว่องศิลป์นะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่สาวด้วยนะครับผมกับสวัสดีครับกับสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับผมที่อ่าซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเขามาให้กับพลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินภูไทยในค่ำคืนนี้ครับผมที่ลืมบ่ได้นะครับขอบคุณสวรรค์เอนเตอร์เทนนะครับผมที่ได้นำพาทีมงานศิลปินภูไทยมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความสงบครับที่ดูแลความปลอดภัยในค่ำคืนนี้เช่นกันนะครับผ่านไปสามผลงานเพลงครับผลงานเพลงแรกนะครับเป็นซิงเกิลผลงานเพลงใหม่ของผมนะครับ ก็คือผลงานเพลงห้อยมือพอนะครับจากปลายปากกาออบิ๊กภูมารินครับฝากพ่อพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้มันในกันแล้วกันนะครับผมโอ้ยตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นทั้งหอน
ก็เป็นธรรมดาแล้วเนาะมื้อนี้ได้พวงมาไล่หลายได้มื้อเนี่ย อิสาหัวหน้าคือกันได้มื้อนี้ก็ได้ครับผม
ครับผม
ให้ใส่เปียงสิพ่อนเอาดอก
ผมผมนั่งอยู่ข้างรถบัสนะครับ
เป็น
อย่าไปหาอิจฉาอย่าไปหาอิจฉา
เป็นยัง
แม่นได้หลายปานใดกันสร้างเถอะลงไปนี่เดี๋ยวลูกน้องกับเบอร์คือเก่าว่านเถอะ
ครับ
แม่
ครับผมขอบคุณนะครับอ่าที่ลืมอะไรขอบคุณสวรรค์เอนเตอร์เทนนะครับผมพี่น้องนะครับที่อยู่หน้าห้านอย่าลืมเด้อครับผมถ่ายรูปโพสเฟซตอนนี้ยังท่านเนาะเวลาเขายังจะเขาเง่าไก่อยู่นะครับ
ครับผม แม่
แมนครับ
โพสเฟซเอื่นพี่เอื่นน้องมานะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบภายรอบนอกกับฝากขอมาเด้อ
บอด
ครับครับ
หัวหน้าเพิ่นเอิ้นไปเอาเงินเพราะว่า
ครับ
โอ้คือใจดีแต่เสียใหญ่ใจสปอร์ตตัวนี้แม่
ก็
อย่าว่าให้แต่หัวหน้าผู้เดียวเด้อบัด
ในผู้เดียวบ่นอในผู้เดียวบ่นอเนาะ
กสิแมนต้องถือมาใบเดียวเนาะ
อ๋อซุ่มอยู่นี่ก็มีปากคือกันเด้อ
พี่น้องทางบ้านอาจจะบ่ท่านได้ฮู้นะครับ ผู้ใดมาเที่ยวไกลทางนั้นในค่ำคืนนี้
เออ
สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าประตูนะครับ พี่น้องจะได้รับส่วนลด
ครับผม
ยี่สิบบาทนะครับ
โอ้ดีคักดีนี่เนาะ
ส่วนลดยี่สิบบาท
มาเบิ่งหมอลำซื่อๆก็มีส่วนลด
ส่วนลด
ครับผม
ดีดีแล้วบ่ดีได้มือนี่
จังไดครับ
วันที่สามเฮ็ดสิดีคักวันเถอะ
จังไดวันที่สาม
เอาวันที่สามพระเจ้ามีจับรางวัลอีกรางวัลละสามพันสองรางวัลพุ่น
ครับผม
โอ้มาดีแท้
ยูใสล่ะยูใส
อุ้ยบ่ไก่ได้พี่น้องอยู่ชลบุรีหนึ่ง
โอ้ห่วย
ปากทางบ้านเก่าพานทอง
เออ
ครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่ไกลบ่ไกล
ยุใสหัวหน้า
กินซ่าลังสิต
โอ้
นะครับพี่น้องตามไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจได้นะครับมื้ออื่น
ผมเห็นแล้วคนติดตามหัวหน้าไป
ผู้ใดครับ
นี่เสียแดงยืนเปื่อยๆอยู่เนี่ย
เนี่ย <laughs> ไปก็ดีใจ
เป็นคนดีคนมักหัวหน้าคนลูกรอกับธรรมดาไผกับมัก
ครับ เออ
ถ้าบอกผมจะเตือนเอ่ยจะน้อยหนึ่งเด้อ
จังไดครับ
เดือนนี้ยังไง
ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับมาร์ควงศิลป์
เบ
เออ
ยคือบอกคืออะไรวะเป็นยังครับมากุ้งสินเป็นยัง
ขนาดผมเป็นผู้ชายแท้ๆ
เออ
ไปยืนเหี่ยวข้างกันผมยังอายเล่าเลย
โอ
โอ้ยเป็นยังคือไอ้ไอ้
้ย
เกินมนุษย์
โอ้
สิแมนอยู่ว่ามันเอาแขนออกมาเหี่ยวว่าอยู่แขนจะได้จะว่ามีนิ้วว่า
หยอกเล่นหยอกเล่นเอ้ยหยอกเล่นซึ
ปกติแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงตลกนะครับแต่ว่ามื้อนี้เฮามาอ่อนทั่วมาหาพี่น้องทางสระบุรีทางกทมทางปริมณฑลเฮาเฮาก็เลยตัดออก
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ได้มาผู้เดียวเด้ครับหัวหน้าผมมื้อนี้
มากับไผ
ครับ
เอาทีมพระเอกนางเอกมาฝากพี่น้องทางสระบุรีนำ
บ่แม่นตัดตลกดอกให้ออกมาเว้าอยู่ให้เว้าหน่อย
เออว่าหน่อยๆเอา
เออให้เว้าหน่อยๆ
ๆย่านคนบ่แต่งหน้าสะดอกก็เลยได้ก็เลยได้มา
เออ
พวกเราให้ไผ
ผู้ใดว่าแต่งหน้าล่ะครับพ่อ
มันจะมีอยู่หนึ่งอยู่บ่แต่งหน้า
ผู้ใดเนาะเนาะ
ไหนเนาะ
ผู้ใดเนาะ
แต่ว่ามือเดี๋ยวมือเดี๋ยวเราแต่งอยู่ <laughs> หัวขาวๆดอกก็สิบ่แต่งหน้าเขาก็ต้องให้เราออกมา
โอ้ยขันได้เว้าแล้วเจ็บปวดแท้ดอก
ถ้าว่ามือนี่ตั้งใจเนี่ย
ครับ
ไล่บังหนูกันไปยิบสูตรสามสูตรจังมาได้จะไปแจ้งอย่างหนักหนา
ใส่ ใส่บ่ได้
ไปอย่าง
ครับผม
เราอ้วนเนี่ยอ้วน
เอาจังสี่บ่ยังหลายดอกสิภาพพี่น้องมวลเห็นพี่น้องฟ้อนหลายครับพี่น้องพี่น้องอย่าลืมเด้อเข้ามานะครับเดี๋ยวกำลังสภาพพี่น้องมวลแล้วด้วยทีมพระเอกนางเอกนะครับ
ครับผม แม่ ครับ
แม่นครับ
โอ้นี่เสือดำๆผู้ใดนี่จักบ่
พระเอกเงินล้าน
โอ้
ไปไอ้ไป
นุพงศรัน
โสดบ่
โสดครับผม
โอ้พระเอกนุ่มสั้นต่อไปเลยครับ
น้องตายสุวรรณัน
โอ้
สาวสวยจากเมืองไซยภูมิ
อ๋อคนที่สาม
คนที่สามนี่นุ่มลูกงามจากจังหวัดร้อยเอ็ดแทนพิษณุ
ปาดคนที่สี่
น้องแก้วณัฐการ
ยัง
เคยเป็นนางฟ้าเมื่อชาติที่แล้ว
โอ้ยคนต่อไป
อุ้ยบุรุษหนุ่มรูปงามจากจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
รอไม่ต้องรอบัตรคิวพระเอกดิวสุทธินันท์
ปาดบอยีบัตรคิวคนต่อไป
หนุ่มรูปงามจากจังหวัดอุดรธานี
อ่ะ
ยิ่งดูยิ่งสนุกพระเอกนุกเกอร์วงศิลป์
โอ้ยคนต่อไปคนต่อไป
สุดท้าย
อีเถ่าจากลาคันโท
ไอ้โต๊ดไอ้โต๊ด ไอ้โต๊ด
แต่ว่าประกาศให้กูขึ้นจังตายสัวนั่นเนี่ยเนาะ
ฟังฟังฟังก็สิประกาศให้
เอาประกาศให้นะ
ประกาศให้เรียกเสื้อใจได้ล่ะ
นางเอกสาวเสียงเอ่อเสียงหำห้อย
โอ้ย
น้อยหนาท่าอุเทน
โอ้ย ท่านโทษ
แค่ไหนจะไปเปรียบกูใส่หำยังสั่นเสียง
เอาวนไปกันเสียเวลาพาพี่น้องม่วนกันเลยครับผม
แม่ครับพี่น้อง
เริ่มต้นที่ พระเอกนุพงศรันนะครับผม พาพี่น้องเตย